วันนี้ก็ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆไปเยี่ยม แปลงโคกหนองนาโมเดลระดับครัวเรือนนะคะ ของลุงจงรักเวียงคำนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด บ้านวังยาวนะคะตำบลนาไม้ไผ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้โอกาสดีได้พบทั้งคู่นะคะ ตอนนี้ก็ได้พา เข้าไปเดินเยี่ยม ภายในพื้นที่นะคะ ภายในพื้นที่นะคะก็เป็นไปตามองค์ประกอบของโคกหนองนาโมเดลนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ลุงชอบทำมากก็คือการเลี้ยงปลานะคะ ซึ่งปลาของลุงก็มีจำนวนมากนะคะ เรามาทำความรู้จักกับลุงกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจงรักเวียนคำครับ เอ่อ คนนี้คือภรรยาผมครับ ชื่อนางฉลวยเวียนคำครับ ผมก็เข้าโครงการของโคกหนองนาเมื่อปีหกสี่ ก็ ทำตามนโยบาย ของรัฐบาลสมัยนั้น
จุดเริ่มต้นนะคะของของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสวนยางนะคะซึ่ง สภาพก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นพื้นที่พื้นที่ทำนานะคะแล้วก็มาปลูกสวนยางซึ่ง ปลูกสวนยางปลูกยางในพื้นที่ลุ่มมันไม่เหมาะสมนะคะที่จะปลูกสวนยางทำให้ยางเนี่ยไม่ค่อยจะเติบโตเท่าไหร่นะคะก็เลย มีโอกาสดีนะคะทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะมีโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะก็เลยตัดสินใจนะคะที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะของโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะในปีแรกๆเนี่ยทำให้ต้นไม้ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะคะทาง
มันไม่ค่อยตกโต
เราก็ได้ใช้ ฟางนะคะคลุมโคลนก่อนนะคะในปีแรกอ๋อฟางคลุมโคลนแล้วก็หลังจากนั้นเราจะปลูกเป็น พริกขี้หนู มะเขือตรงรอบโคน
ผักกาด
โคนต้นต้นไม้ยืนต้นน่ะนะคะแล้วก็ ใช้เราเน้นในเรื่องของการรดน้ำพวกนั้นแล้วมีการคลุมดินทำให้เรามีรายได้ตอนแรกเนี่ยรายได้จากพริกขี้หนูหรือว่ามะเขือตรงรอบนั่นอ่ะพอนั้นหรือว่าเป็นผักกินใบนะคะในปีแรกจะทำอย่างนั้นนะคะแล้วก็พอปีที่สองเนี่ยทำให้สภาพดินตรงนั้นมันดีขึ้นประกอบด้วยเราปลูกกล้วยด้วยนะคะสามารถที่จะทำให้ดินอ่ะฟื้นฟูได้เร็วมากนะคะก็เลยเนี่ยสภาพสามปีปีนี้เนี่ย
พริกขี้หนูกับมะเขือ
สภาพดินปกติ นะคะปกติมี มีไส้เดือนมีอะไรในดินเนี่ยพอเราไปดูสภาพดินเนี่ยสามารถสามารถปลูกพืชได้ทั่วไปแล้วนะคะไม่มีรายได้นะคะในพื้นที่ตรงนี้ก็มีกิจกรรมหลากหลายที่ทำในพื้นที่ตรงนี้ก็มีเลี้ยงปลานะคะแล้วก็มี ปลูกกล้วยปลูกไม้ผลนะคะก่อนหน้านี้เรามีการปลูก ปลูกผักนะคะก็ทำรายได้ให้กับครัวเรือนได้เป็นอย่างดีแล้วก็ทำให้ จิตใจนะคะจิตใจดีขึ้นแล้วก็วางแผนนะคะเพื่อที่จะ เกษียณอายุราชการนะคะใน ค่ะหลังจากนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะคงจะทำให้คุณภาพชีวิตหลังจากเกษียณเนี่ยดีขึ้นมากนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทางพัฒนาชุมชนนะคะที่ให้โอกาสนะคะเข้าร่วมโครงการตรงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ อืม